ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะวันนี้อาจารย์ก็จะคุยในเรื่องของปีนักษัตรด้วยนะคะนักษัตรด้วยดวงดาวด้วยเลยนะคะก็ปีนี้เป็นปีขานนะก็เป็นปีที่ดุดุนะกลัวกันโดยเฉพาะปีวอกเนี่ยที่ชง 100% เลยนะน่ากลัวนะ ทีนี้การที่เรากลัวเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้เราต้องรู้ว่าเอ๊ะปีขานเนี่ยเป็นปีที่ดุแล้วปีนี้เขาชอบอะไรนะคะเราก็มาดูมาศึกษาดูนะและปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ240 ปีของดวงกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะฉลองวันเกิดดวงกรุงรัตนโกสินทร์กันยังไงเนี่ยนะคะวันที่ 21 เมษายน 2325 ที่ทำพิธีวางเสาหลักเมืองเนี่ยนะคะเป็นวันอาทิตย์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 เวลาก่อนย่ำรุ่ง 54 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นนะเป็นปีที่จริงๆเนี่ยเราจะต้องมีความสุขกันนะคะเพราะว่าครบรอบวันเกิดของดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์ที่เราได้พึ่งใบบุญอยู่เนี่ยนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาดูว่าปีขานเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเราต้องศึกษาเขาเหมือนเราเนี่ยไปอยู่บ้านเขาเนี่ยแล้วเราไม่รู้จักเขาเลยนะคะไม่รู้เขาไม่รู้เราเนี่ยเราแย่เลยนะคะปีขานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าสัญลักษณ์นี่คือเสือนะคะดูนะคะ แล้วก็ธาตุไม้ชาติภูมิของเขาเป็นยักษ์ยักษ์ผู้หญิงนะ สิริมงคลอยู่ที่ต้นขนุนนะมีต้นขนุนแล้วก็ต้นรังแต่นี้เราก็ถนัดต้นขนุนกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเอาอะไรไปให้เนี่ยให้ขนุนอย่างเงี้ยนะปีขานชอบนะคะอันนี้ปีขานเนี่ยเป็นสัตว์ที่หากินในเวลากลางคืนด้วย แล้วก็ กินสัตว์ด้วยกันเนี่ยน่ากลัวนะคะเพราะฉะนั้นการทำบุญ หรือการแก้ดวงที่เราควรทำให้กับปีขานโดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกเนี่ยนะปลูกต้นไม้ใหญ่เลยอันนี้สำคัญแหละนะเพราะอยู่ในป่ากันนะวอกก็อยู่ในป่าเหมือนกันนะคะเป็นสัตว์ป่านะเราต้องปลูกต้นไม้ใหญ่เลยนะคะขุดสระน้ำนะถ้ามีโอกาสทำถ้าทำสะพานคนข้ามได้ด้วยยิ่งดีใหญ่เลยนะแต่ลิงบอกว่าฉันโหนได้ฉันโหนได้แต่ว่าเสือบอกฉันไม่ได้นะทำให้ฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆก็คือ ควรทำปลูกต้นไม้ใหญ่นะแล้วก็ขุดสระน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ให้ชีวิตสัตว์ แล้วควรจะทำบุญทำทานด้วยปัจจัยสี่นะคะอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ควรทำทีเดียวละนะโดยเฉพาะคนที่เกิดปีวอกนะที่อยู่ในบ้านของปีขานนะปีนี้ปีขานเป็นเจ้าของบ้านนะคะเพราะนั้นปีอื่นๆเนี่ยถ้ามีโอกาสทำก็ทำให้ซะนะทำให้กับเรียกว่าเทวดาในปี 2565 นี้นะซึ่งเราจะหาจุดในการทำเนี่ยก็ไปดูอ๋อปีขาลอย่างเงี้ยแล้วเป็นปีที่ดาวใหญ่ย้ายเรือนถึง3องค์อีกนะคะเพราะฉะนั้นการย้ายเรือนของดาวใหญ่เนี่ยที่จะมาให้คุณกับเราเนี่ยในรอบ 20-30 ปีแบบเนี้ยนะเราต้องรอเป็นระยะเวลาอันยาวนานเรียกว่าถ้าคนอายุสั้นเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นภาพของตัวเองอีกหนึ่งรอบนะตอนนี้นะคนที่ได้มีโอกาสอยู่นะ และได้รู้นะว่าใน20 ปี 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งช่วงนั้นเนี่ยให้เป็นช่วงที่เราได้มาดำเนินชีวิตด้วยตัวเองแล้วนะคะว่าตอนนั้นน่ะเรามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเพราะอะไรและในรอบนี้นะอายุ50ปี60ปีจะมาดูว่าเอ๊ะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตเนี่ยได้อย่างไรนะคะก็ไปดูใน 20-30 ปีที่ผ่านมานะที่ดาวพระเสาร์เนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยที่จะยกย้ายจากราศีกุมขึ้นสู่ราศี มีนจากเรือนลมขึ้นสู่เรือนน้ำเนี่ยนะคะซึ่งดาวพระฤหัสบดีเป็นธาตุดินนะความอุดมสมบูรณ์ย่อมเกิดขึ้นนะคะและขึ้นสู่ราศีมีนในตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกนะมียศมีบ้างไปแล้วนะคะเรียกว่า ทั้งพระพฤหัสบดีและทั้งพระเสาร์เนี่ยที่เป็นดาวใหญ่เนี่ยนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะในรอบ30ปีนะที่ดาวพระเสาร์ให้คุณนะคะแล้วก็ดาวพระ ราหูเนี่ยก็ยกย้ายจากตำแหน่งนิจมาสู่ตำแหน่งเทวีโชคจากราศีพฤษภขึ้นสู่ราศีเมษจากเรือนดินขึ้นสู่เรือนไฟนะคะซึ่งธาตุลมพายุในอย่างพระราหูเนี่ยจากเรือนดินเนี่ยที่แบบว่าปัดให้ขมุกขมัวเลยขึ้นสู่เรือนไฟนะคะก็ไปช่วยให้ไฟนี้ลุกสว่างขึ้นนะแต่ถ้าพระราหูเกลี้ยวกราดเมื่อไหร่แล้วก็กลายเป็นความไม่สมดุลเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตจะต้องอยู่บนความสมดุลด้วย นะเพราะฉะนั้นดาวสามองค์เนี่ยคือดาวพระพฤหัสบดีดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งเทวีโชคที่ให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมากในรอบ 20 ปีถึง 30 ปี ที่อาจารย์บอกว่า 20 ถึง 30 เพราะว่าการที่ดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระเสาร์เนี่ยจะมาอยู่ในตำแหน่ง นี้นะคะในตำแหน่งแบบนี้หรือในตำแหน่งที่ท่านเดินทันกันเนี่ยเมื่อตอนที่ท่านกุมกันที่ราศีมังกรเนี่ยในรอบ 20 ปีนะท่านถึงจะเดินมาทันกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะถือเป็นโอกาสทองของเราทีเดียวนะคะหรือของดวงเมืองดวงโลกด้วยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี มากเลยของชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆนะหรือว่าอย่าเป็นเป้านิ่งนะหรือว่าอยู่แบบหมดอะไรตายอยากไม่ได้แล้วนะเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองนะจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ให้คิดก่อนนะแล้วก็ริเริ่มที่จะทำตอนนี้พระเสาร์บอกคิดไว้คิดไว้นะคะพระราหูเนี่ยก็จะมาช่วยแล้วนะพระพฤหัสบดีก็มาแล้วนะคะ นะสามองค์ดาวตรีเทพทั้ง3องค์อยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังยังต้องมีคือดาวพระมฤตยูที่ท่านจะเดินวิกลคตินะคะดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายจากราศีพฤษภขึ้นสู่ราศีเมษเนี่ยวันที่ 30 มีนาคม 2565 ปลายเดือนมีนาคม พระพฤหัสบดีเนี่ยยกย้ายขึ้นเป็นเกษตราธิบดีนะคะขณะที่พระราหูมารอแล้วนะพระพฤหัสบดีย้ายวันที่ 8 เมษายน 2565 ส่วนพระเสาร์เนี่ยท่านมารออยู่แล้วนะคะเป็นเกษตราธิบดีในราศีมังกรแต่พระมฤตยูนี่สินะที่เป็นอากาศธาตุในเรือนไฟราศีเมษกำลังจะยกย้ายนะไปที่ราศีธาตุ ดินนะคะเรียกว่าก็ไปพัดดินแล้วคราวนี้นะคะก็จะวุ่นวายหน่อยในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะเราก็ต้องระมัดระวังไปด้วยแต่ไม่แค่นั้นนะท่านยังเดินวิกลคติอีกภาคราศีกลับมาที่ราศีเมษถ้าคิดดีๆเนี่ยท่านอาจจะมาตั้งหลักก็ได้ว่าโอ้ยอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยแบบว่ามึนเลยหายใจไม่ออกเลยฝุ่นฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะท่านไปพัดไงนะก็ยกความผิดให้คนอื่นเลยไม่ยกความผิดให้ตัวเองแล้วพระมฤตยูก็มาแล้วมาที่ราศีเมษอยู่ที่นี่ดียิ่งใหญ่นะทำให้คนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่มากมายนะแต่ทีนี้ว่าการมาพบกับดาวพระราหูแบบจังๆในเรือนไฟเนี่ยอาจารย์ก็กลัวสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยจะเกิดขึ้นมากมายนะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยราศีเมษเนี่ยท่านเป็นเรือนไฟนะแล้วก็มีดาวพระราหูมาสถิตอยู่ลมนะคะแล้วก็พระมฤตยูก็อากาศธาตุนะก็มาจากราศีลมราศีกุมเหมือนกันนะก็ พระอังคารเจ้าเรือนก็เป็นธาตุลมอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเกิดการระเบิดที่ยิ่งใหญ่ทางอากาศนะหรือมีภัย ที่เกิดขึ้น จากทางอากาศก็ได้นะเนี่ยเชื้อโรคที่วิ่งอยู่ทางอากาศเนี่ยถ้ามันวิ่งได้ทั่วไปทางอากาศเนี่ยยุ่งเลยนะคะซึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะก็ระมัดระวังกันไว้นะคะอย่าให้เกิดแล้วค่อยกันมันลำบากเหลือเกินนะคะ ยิ่ง ประเทศอื่นเกิดเนี่ยประเทศเรากันเลยนะคะก็จะไม่เกิดนะหรือว่ามีโอกาสที่เกิดน้อยนะบางทีรอให้เกิดก่อนแล้วค่อยกันเนี่ยมันก็เลยเกิดความยุ่งยากสับสนแต่อย่างว่าเนี่ยดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมีองคาพยพที่มันยิ่งใหญ่มากมายที่เกินกว่าที่จะควบคุมได้มากมายนะอันนี้ก็ต้องเห็นใจผู้นำนะคะ ผู้นำประเทศเนี่ยบอกปวดหัวเลยนะคะด้วยความยิ่งใหญ่แห่งองคาพยพแล้วก็เรื่องของคนเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ควบคุมลำบากมากนะคะในเรื่องของการที่ดาวพระมฤตยูเนี่ยยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภเนี่ยในวันที่7กรกฎาคมเนี่ยและพักราศีวันที่1ธันวาคม และเดินหน้าต่อข้ามราศีไปที่ราศีพฤษภในวันที่8มีนาคม 2566 เนี่ยการเดินวิกลคติอย่างนี้เลย <laughs> นะมาไปมาอย่างนี้เลยของพระมฤตยูเนี่ยนะ อันนี้ที่น่ากลัวนะเราก็ระมัดระวังไว้บ้างนะเมื่อดวงเมืองดวงโลกป่วยเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านย่อมได้รับกระแสความป่วยอันนั้นนะ แต่อาจารย์ก็มีความมั่นใจในเรื่องของดาวบุญใหญ่และตำแหน่งดาวชุดตรีเทพที่ให้คุณแก่ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยนะจะต้องพาประเทศชาติและประชาชนเนี่ยผ่านพ้นให้ได้นะเราก็มาดูว่าเราเกิดราศีอะไรเราเกิดนักษัตริย์อะไรก็ค่อยๆตามดูนะอย่างปีนี้ปีวอกชง 100% ก็ระมัดระวังไว้นะก็ทำบุญอย่างที่อาจารย์บอกนะในเรื่องของปีนักษัตริย์เนี่ยนะทำบุญใหญ่5อย่างเลยในการต่อเสริมดวงชะตานะคะปลูกต้นไม้ใหญ่ ขุดสระน้ำให้ชีวิตสัตว์ไผ่ค้ำโพ ให้ถวายปัจจัย4นะ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะคะแล้วก็ให้ชีวิตสัตว์อันนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างยิ่งเลยนะคะ ปลูกต้นไม้ใหญ่โดยเฉพาะต้นขนุนนะ เพราะว่ามิ่งขวัญสิริมงคลของปีขานเนี่ยอยู่ที่ต้นขนุนและปีวอกเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะได้ผล2ต่อเลยพวกปีวอกสิริมงคลเนี่ยมิ่งขวัญโชคลาภเนี่ยก็อยู่ที่ต้นขนุนนะคะก็เหมือนกันนะปีขานกับปีวอกเนี่ยมิ่งขวัญสิริมงคลโชคลาภอยู่ที่ต้นขนุนนะคะไม่ต้องไปเล่นของทำบุญด้วย ปัจจัย4อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าจะเสริมอีกก็ปลูกต้นไม้ใหญ่แล้วก็ให้ชีวิตสัตว์นะคะก็จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าอย่างแน่นอนขอให้ทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะคะ ค่ะในปีพุทธศักราช 2565 นี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยผ่านพ้นจากภัยต่างๆได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะขอให้มีความสุขพบกับสิ่งที่ดีงามและก็สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ